อ่า อ่าขึ้นไปเลยครับพี่บันทึกให้อยู่แบบมอสเอาเร็ว สู้ๆเอาวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นไปเลยมองข้างบนด้วย มองข้างหน้าด้วยครับแมมมอสมองข้างหน้าด้วยมีใครหรือเปล่าหลบเขาด้วยนะ อ่ะขึ้นไปเดินขึ้นไปแมมมอสเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปหลบเขาด้วยหลบเขาด้วย อ่า อ่าคนนี้สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างครับน้องออกัส หนูไหมครับ หนูกลัวไหม ไม่กลัวนะอ่าไปเลยน้องออกัสไม่กลัวเลยไม่กลัว สู้เขาสู้เขา อ่า
เท้าจะแข็งแล้ว
อ่าคนนี้เท้าจะแข็งแล้ว อ่า โอ้ผู้ต่างเราอ่า อ่ามาพร้อมไหมครับน้องแมมมอส
ยังยัง
ยังอ่าเร็วใส่เร็วใส่เร็ว มือพี่เควินจะแข็งแล้ว โอ้โห
น่ะตรงนั้นเขาขวางอยู่นะกลัวอยู่ไง
โอ้ย ไม่ต้องกลัวครับถ้าชนก็ล้มพยายามปัดข้าง พร้อมไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พร้อมอ่า
อย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาพร้อมแล้วอ่า อ่ะดูให้ดีอ่ะ เตรียมตัว ไป ถ้าจะชนล้มนะถ้าชนล้มข้างนะ
ไปถ้าแบกไปตั้งหลักก่อนนะ
อ่าค่อยๆลงค่อยๆลง อ่า โอ้โหล้มสวยงาม เยี่ยม โอ้โห